ไปหาหมอหมอตรวจว่าคุณเป็นโรคเบาหวานนะเช็ดดูก็ขึ้น 180หมอก็ให้ยากินตอนแรกๆกินยาเบาหวานอย่างเดียวนะ
นะฮะ ครับ
หมอตรวจว่าเป็นความดันขึ้น
อ้าว
ก็ต่อให้ยาความดันต่อ
ครับ ความดันอีก
กินขวดไปกินกินกินมาก็ไปบอกหมอว่าทำไมอ่ะปวดท้องหมอว่าเป็นกระเพาะอ้าวให้ยากระเพาะกิน
เออ อ้าว
เป็น4แล้วนะไปตรวจหมอว่าอ้าวคุณนี่โรคไขมันในเลือดกินยาไขมันในเลือดต่อพอกินเสร็จประมาณ6 ปีกว่าหมอตรวจว่าคุณก็ดีคุณกินยาไม่ได้แล้วนะคุณไตมันเสื่อม
อ้าว อ้าว
หมอบอกว่าไตคุณมันเสื่อมคุณกินไม่ได้แล้วคุณต้องฉีดยาอย่างเดียวแต่ยาความดัน
ความดันต้องกิน
ไขมันในเลือด
ไขมันกิน
กระเพาะต้องกิน
กระเพาะกินแต่ว่าเบาหวาน
แล้วก็เบาหวานต้องฉีด
ใช้ฉีดอะไรฮะ
จะฉีดอินซูลิน
อินซูลินเข้าไป
นี่ยังมีอยู่เลยนี่เออกมาเลยให้อาจารย์ดูเลย
ต้องพกติดตัว
ถ้าพกติดตัวไปไหนก็ทบพดหมดเลยไปมาเป็นถุงเลยนี่
โอ้
ดู
<laughs> เดี๋ยว
มาให้ ทุกเดือนทุกเดือนเลยไป
คือ คือคนเป็นเบาหวานหนักๆใช่ไหมต้องฉีดอินซูลิน
ฉีดหมอว่าฉีดวันละ2 เข็ม
เหมือนพวกติดยาเลยนะ
เมื่อพอติดยาเลยเช้าเข็มหนึ่งตอนเย็นเข็มหนึ่งทุกวันเลย
ทุกวันเลย
4 ปีฉีดตลอดนะ
โอ้โห
ไม่ขาดเลย4 ปีพาไปซาอุนุ่งเป็นกระป๋องเลย
อืม
กลับมาก็พอดีเจอกับน้องเซะ
ครับ
บอกว่าคุณต้องมาฟังเกี่ยวกับอาหารเสริมหน่อยผมก็ เข้าไปว่าฟังเขาบรรยายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมก็น่าสนใจว่า มากินพอกินกระปุกแรก รู้สึกตัวมาเบาขึ้นตึงนอนก็ไม่เมื่อยไม่อะไร ก่อนนะขับรถก็ไม่ได้นะ
อืม
เมื่อยหมดเลยนี่ปวดเอว
ครับ
พอเข้ากระปุกที่2ก็ ทำไมว่าดีขึ้นดีหมดทุกอย่างแล้วของอื่นนะปวดเมื่อยนี่ดีหมด
เออ อือฮะ ตอนนั้นก็ยังฉีดอินซูลินยังฉีดอยู่นะฮะแล้วก็กินยาด้วย
ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ ฉันฉีดอยู่ กินยาด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็พอกินถึงสามกระปุกนี้ ไปเช็ดดูก็ ดีขึ้นน้ำตาลตอนนี้ไปตรวจก็วันที่11ที่แล้วนี่
อันนี้ไม่ได้ใช้เลยเลยนะ
87ไม่ได้ใช้แล้วเพราะ
ไม่ได้ใช้แล้วเหรอ
ยาทุกตัวของอื่นตั้งแต่เจอกับบินไม่เคยกินเลยยานู้เอาอันนี้อย่างเดียว ของความดันไขมันอะไรก็ตัดไม่กินเลย
ไม่กินเลย โอ้โห
กินแต่บินอย่างเดียว
ตอนนี้ยังฉีดอินซูลินอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้เลิกแล้ว
ทุกวันนี้นี่ปกติละ
ปกติแล้วตอนนี้
น้ำตาลเหลือ ความดัน
87ความดัน103
103
สาเหตุที่คนเป็นเบาหวาน ก็เพราะว่าในเลือดเนี่ยมีน้ำตาลสูงมากเกินไปนะครับมากกว่าปกตินะ แล้ว เมื่อมีมากกว่าปกติ ก็ทำให้เกิดอาการข้างเคียงทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงเยอะแยะมากมาย มีอาการติดตามมา เป็นชุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะดูแลให้ เป็นปกติอย่างรวดเร็วนะครับ และสาเหตุ ผู้ที่มีปัญหาเบาหวานเขาก็พบว่าเกิดขึ้นเนื่องจากว่า มีเม็ดเลือดขาวเนี่ย หลั่งสาร ที่ทำลายตับอ่อน คืออินเตอร์เฟอรอนแกมมาและ TNF อัลฟาในระดับที่สูงเกินไปนะครับสารทั้งสองตัวนี้เมื่อมันทำลายตับอ่อน มันก็จะทำให้ตับอ่อนเนี่ยหลั่งอินซูลินได้น้อยลงนะครับ เมื่อหลั่งอินซูลินน้อยลงอินซูลินก็ไม่สามารถพาน้ำตาล ไปป้อน เข้าสู่เซลล์ได้ พอสมควรได้มากเท่าที่ควรเพราะน้ำตาลในเลือดก็จะสูงนะฮะก็เกิดเป็นเบาหวานประเภทที่ 1 ในขณะเดียวกันครับสารทั้งสองตัวนี้ มันทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย ก็หมายความว่าถึงแม้จะมีอินซูลินมากเพียงพอ ในเลือด แต่อินซูลินไม่สามารถพาน้ำตาลไปเคาะประตูเซลล์ แล้วก็ไปป้อนน้ำตาลเข้าไปในประตูเซลล์ให้ไปใช้ได้ เพราะนั้นน้ำตาลก็ยังเหลืออยู่ในเลือดมันเบาหวานในเลือด จึงสูง น้ำตาลในเลือดจึงสูงจากการทดสอบของเรานะครับที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ ในกลุ่มอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลบิมสู่สีฟ้า เช้า2แคปซูลแล้วก็ก่อนนอน2แคปซูล เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูเราก็พบว่าในวันที่15เนี่ย มีการลดลงของสาร TNF alpha และ interferon gamma อย่างชัดเจน และนั่นคือสาเหตุ ที่ทำให้ อาการเบาหวานเนี่ยลดลง แล้วก็เป็นสิ่งที่อธิบายได้ว่าท่านที่ใช้แคปซูลของเราแล้วอาการเบาหวานก็ลดลง